สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการสดผ่านทาง Facebook Live นะครับ ไปสู่สถานีวิทยุต่างๆในจังหวัดระยอง พร้อมกันหลายๆสถานีนะครับ ขอเวลานิดเดียวครับให้ วิทยุต่างๆได้ เชื่อมสัญญาณแป๊บเดียว หกโมงแล้วครับได้เวลาคุยกัน
จักสร้างสรรค์ผลิตสื่อ ที่ยึดถือความเที่ยงตรง ยุติธรรมจักธำรงด้วยแน่วแน่ปณิธาน เที่ยงตรงเป็นกลางสร้างสรรค์ สื่อกลางเพื่อความเป็นกลาง
การรู้จักรับผิด คือการยอมรับว่าสิ่งที่ตนทำมีข้อใดส่วนใดผิดพลาด เสียหายและเสียหายเพราะเหตุใด ข้อนี้มีประโยชน์ทำให้รู้จักพิจารณาการกระทำของตนพร้อมทั้งข้อบกพร่องของตนอย่างจริงจังเป็นทางที่จะช่วยให้คิดหาวิธีปฏิบัติแก้ไขการกระทำและความผิดพลาดต่างๆให้ถูกต้องสมบูรณ์ได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สวัสดีครับต้อนรับสู่เวลาของข่าวครับเวลาของ ความจริง โดยสื่อกลางครับทุกเช้าของวันผ่านคลื่นวิทยุต่างๆในจังหวัดระยองโดยมี Facebook เป็น จุดเริ่มต้นนะครับ ท่านฟังครับวันนี้เรียนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมจะ คุยข่าวแค่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเพราะมีภารกิจที่ต้องเร่งรีบแล้วก็จัดทำเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับคุณหนูนาเดี๋ยวหกโมง เอาตอนผมจบรายการไม่เกินหกโมงครึ่ง นะครับช่วยเปิดเพลงต่อไปด้วยสถานีวิทยุต่างๆรับสัญญาณต่อไปได้จนถึงเวลา แปดนาฬิกาตาม กำหนดเหมือนทุกวันครับ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารวันที่สี่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรมสองค่ำเดือนแปดปีเถาะ จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า และเป็นปีคริสต์ศักราช สองพัน ยี่สิบสาม วันนี้วันอังคาร ผีหลวงอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สีที่เป็นมงคลของวันนี้เป็นสีม่วง สีคราม ตำราบอกว่า สีแห่งทรัพย์เป็นสีน้ำเงิน สีชมพูและก็สีกรมท่า วันนี้ในอดีตเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเป็นวันที่มิชชันนารีของอเมริกาที่เดินทางมาอยู่ในประเทศสยามได้ออกหนังสือ ที่พิมพ์ ออกวางจำหน่ายชื่อหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ เป็นหนังสือ ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์พิมพ์ข่าวฉบับแรกของประเทศสยาม วันนี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ครับเป็นวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์หรือ พระราชอิสริยยศปัจจุบันก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ วันนี้ครบรอบวันเกิดท่านผู้ใดใครที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคมส่งความปรารถนาดีถึงคุณนะครับขอจงมีแต่ความสุขความเจริญมาสู่คุณ ตลอดไปครับ
ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให้สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล
คุยกันเรื่องดีๆครับ
วันนี้อาจารย์สมนึกคงเจริญครับ ใช้ สำนวนไทยโบราณคำหนึ่ง เป็นกระทู้กลอนก็คือคำว่าไฟลนก้น ไฟลนก้นไม่ดีครับไฟลนก้นคืออะไรไฟลนก้นก็คือการ ทำอะไรที่มันรีบเร่งแบบ เหลือเวลาน้อยก็รีบทำเพื่อให้มันผ่านไป ไฟลนก้นร้อนเผาราวเหล็กเผา ไม่ดีนะพวกเจ้าเขาเล่าขาน กอบการใดอย่าทิ้งไว้ให้เนิ่นนานวางแผนงานให้ทันการทันเวลา อย่าทำแบบ ทิ้งไว้จนเป็นดินพอกหางหมูพออะไรมันมารีบมาก็รีบทำเร็วๆแบบไฟลนก้นผลงานก็จะออกมาไม่ดีนะครับ อาจารย์ประวิตรแม่นหมายครับฝากข้อคิดยามเช้าวันนี้เป็นพุทธภาษิตที่ คัดมาจากบทสวด มงคลสูตรมงคลสามสิบแปดประการนั่นเองครับมาถึงตอนที่ว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปฏิรูปะ หรือปฏิรูปก็แปลว่าเหมาะสมหรือสมควรเทศะก็คือสถานที่หรือท้องถิ่น ปฏิรูปเทสะ ปฏิรูปเทวาสะก็คือการอยู่ในท้องถิ่นที่สมควร ที่ที่ดีที่แวดล้อมด้วยคนดีก็จะก็จะดีนะครับไปอยู่ในที่แวดล้อมที่ไม่ดี เอาง่ายๆอ่ะเหมือนเราอยู่กับบ้านที่มีแต่คนตีกันสองข้างบ้านข้างนี้ก็ขว้างกันข้างนี้ก็ตีกันก็ หาความสุขไม่ได้ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ เอ่อท่านผู้ฟังครับมีคนทวงถามผมแต่เมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องเล่ารับอรุณ ตอนนี้ผมหยุดพักหนึ่งเพราะว่า หลายเรื่องนะครับ เรื่องของเวลาเรื่องของที่สำคัญคือตอนนี้ เริ่มจะรู้สึกแย่ๆตรงที่ว่าเราพยายามนั่งประดิษฐ์ประดอยทำคลิปวิดีโอซึ่งมีความยาวแค่ สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยครับ แต่ถูกขโมยไปตัดต่อหัวท้าย วันก่อนนี้อาจารย์ ดอกเตอร์จิราจันทร์กระจ่างก็ส่งมาให้ดู ก็คือเอาของผมไปตัดหัวตัดท้ายซะแล้วก็ไปเผยแพร่กันความจริงง่ายที่สุดคือก๊อปลิงก์แล้วก็ไปลงแล้วก็เผยแพร่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็ขอบคุณที่ซ้ำไป แต่ การขโมยแบบนี้ มันก็บั่นทอนกำลังใจของคนทำนะครับ อ่ะเราย้ำนะวันนี้ผมมีเวลาแค่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีรีบไปเลยครับ ไปที่พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงจากนี้ไป ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ อีสานภาคกลางและก็ตะวันออกนะครับ หกโมงเช้าวันนี้ถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนร้อยละหกสิบตกหนักที่ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านสุโขทัยตากอุตรดิตถ์ กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อีสานวันนี้มีฝนร้อยละหกสิบตกหนักบางแห่งที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิแล้วก็ขอนแก่น ส่วนภาคกลางวันนี้มีฝนร้อยละหกสิบครับตกหนักบางแห่งที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี ส่วนมาทางภาคตะวันออกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักที่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยอง จันทบุรีลงไปถึงตราด ทางภาคครับใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสามสิบที่เพชรบุรีประจวบชุมพร นราธิวาส ส่วนทางฝั่งตะวันตกมีฝนน้อยครับร้อยละสิบที่บริเวณระนองและก็พังงา กรุงเทพ และปริมณฑลวันนี้มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ขอบคุณข้อมูลจากกรม อุตุนิยมวิทยา น้ำมันในตลาดโลกวันนี้ ลงนิดหน่อย ท่านฟังครับ เวลามันเหลือน้อย เหลือประมาณสักยี่สิบนาที นะเพราะฉะนั้นเราจะเข้าเนื้อหากันเลยก็คือสิ่งที่คนไทยใจจดใจจ่อคือที่ผ่านมาเนี่ย การเมืองไทยเนี่ยครับเวลาเลือกตั้งเสร็จ มันไม่เคยเป็นแบบนี้ ที่เลือกตั้งที่แล้วแล้วมาเนี่ยมันจะเป็นการสู้กันระหว่างสองพรรคใหญ่ๆ พรรคอื่นก็ ก็ว่ากันไป แต่พรรคใหญ่ๆนี่จะสู้กัน แล้วก็ ใครได้สสเป็นอันดับหนึ่งก็จัดตั้งรัฐบาลสส เป็นอันดับสองก็เป็นฝ่ายค้านไปมันจะเป็นแบบนี้แต่ครั้งนี้มันมีการแบ่งข้างซึ่งผม ผมไม่เห็นดีเห็นงาม ถ้าคุณบอกคุณเป็นนักประชาธิปไตยคุณต้องไม่ไปเที่ยวกล่าวหาเอายัดเยียดฝ่ายหนึ่งให้ไปอยู่ผลักไปอยู่ฝ่ายโน้นคือพยายามแยกคนนะ เหมือนครั้งหนึ่งถ้าท่านผู้ฟังที่ติดตามการเมืองมาโดยตลอดจำได้ไหม ครั้งหนึ่งมันเคยมีการแบ่ง พรรค ตัวเองเป็นพรรคเทพอีกข้างหนึ่งเป็นพรรคมาร โอ้โหใช้คำว่าเทพกับมารเลย บางคนยังทัน ตอนนี้ก็เป็นฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งเผด็จการจริงๆก็คือมาจากตอนเลือกตั้งคือกติกาเดียวกัน ถูกไหม ไม่ได้มีใครเอากติกาอื่นมาเลยใครผิดกติกาก็โดนใบแดงใบเหลืองใบส้มก็ว่าไป แต่คราวนี้ก็ เมื่อวานนี้ผมก็ยังนั่งฟังบางคนก็ยังพูดอยู่นั่นน่ะพรรคประชาธิปไตยพรรคประชาธิปไตยจริงๆมันก็คือกติกาเดียวกันหมดเลยนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ แบบนี้ผมเห็นแล้วหนังสือพิมพ์อารมณ์คล้ายๆกัน ก้าวไกลเพื่อไทยล็อกคอ อย่างวันนี้ไทยโพสต์บอกเรียบร้อยประธานสภาเพื่อไทยโชว์เหนือฝังเขี้ยวจมน่องก้าวไกล เนี่ย คือพอดูแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ คนที่ติดที่ติดตามกันอยู่ก็คือตอน หลังจากที่มีพระราชพิธีเปิดประชุมรัฐสภาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีได้เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดเสร็จ สิ่งที่คนไทยจับตาดูก็คือประธานสภาคือใครเมื่อก่อนมันไม่ต้องติดตาม แน่ๆอยู่แล้วเป็นของพรรคที่ได้ที่หนึ่งเขาแต่ตอนนี้มันมันยึกยักยึกยักกันอยู่ระหว่างสองพรรค ไม่ต้องอ้อมค้อมคือเพื่อไทยกับก้าวไกล คราวนี้ เมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ มานั่งแถลงนะครับ แถลง ผมจะอ่านให้ฟังนะคร่าวๆนะ เขาก็บอกว่าอันนี้เป็น จากเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกล Move Forward Party โพสต์ข้อความบอกว่าข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร มีข้อตกลงดังนี้นะหนึ่งเสนอชื่อในวันมูฮัมหมัดนอมะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดย ก้าวไกลเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็เพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สอง พรรคอื่นๆก็คือประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรค เพื่อไทยรวมพลังและพรรคสังคมใหม่พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้ สอง บุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานพร้อมที่จะผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าเกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้นี่ก็ว่ากันไป ไม่มีสาระสำคัญอะไรนะครับแต่ต้องไม่ลืมนะ จำได้ไหม ก่อนหน้านี้ วันที่ไปนั่งประชุมกันแล้วบอกว่าจะมี จะมี อะไรล่ะเหมือนกับว่ากำหนดตัวนะสุดท้ายตกลงไม่ได้เพราะว่าฝั่งเพื่อไทยบอกว่าต้องกลับไปถาม ไปถามทางบ้านก่อนว่างั้นเถอะ กลับไปถามทาง สมาชิกพรรคก่อน ผลสุดท้ายในวันนั้นเนี่ยมันมีข้อตกลงมาข้อหนึ่ง ที่บอกว่า พรรค ก้าวไกล ถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็จะไม่หนีไปไหนไม่แยกตัวแต่จะร่วมมือกับเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ โดยสรุปว่าอย่างนั้น นั้นโดยเจตนาก็คือ ท่านฟังคงมองออกนะครับไม่ต้องเป็นเซียนการเมืองก็มองออกว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ ทำไมต้องเป็นท่านประธานวันนอร์เมื่อวานนี้เขาก็พูดกันเยอะนะครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าส่วนตัวก็หารือกับอาจารย์วันนอร์แล้วว่าถ้าอยากให้ราบรื่นก็ต้องมาเป็นคนกลางช่วยให้มันดีขึ้นนะ ก็อยากจะเสนออาจารย์เรียกอาจารย์เพราะว่าท่านเป็นครูเก่านะท่านวันนอร์เคยเป็นประธานรัฐสภามาแล้ว ส่วนคุณพิธาก็บอกว่าอาจารย์วันนอร์นี่เอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งถ้าเป็นที่ต้องการของประชาชน และความต้องการของทั้งสองพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ สรุปว่าเป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน ท่านฟังครับ อ่าอย่างเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์พาดหัวบอก เรียบร้อยประธานสภาเพื่อไทยโชว์เหนือฝังเขี้ยวจมน่องก้าวไกล นะครับก็คือข้อสรุปก็ออกมาอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ท่านฟังครับต้องไม่ลืมนะ ท่านวันนอร์เนี่ย ถ้าเล่าประวัติกันคร่าวๆท่านก็เป็นครูเก่านะ มีเป็นครูใหญ่โรงเรียนอัตริกิยะ อิสลามิยะจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่อายุแค่ยี่สิบปี นะครับแล้วก็ย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยครูสงขลา มาทำงานการเมืองก็เริ่มในสังกัดพรรคกิจสังคม เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นแกนนำกลุ่มวาดะ แล้วไปเข้าสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ต่อมาก็ย้ายไปร่วมก่อตั้งพรรคประชาชนและพรรคความหวังใหม่ มีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรค แล้วก็เป็นผู้นำกลุ่มวาดะ แทนท่านเด่นโต๊ะมีนา ที่ไม่ได้รับเลือกตั้ง แล้วก็ขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคและจุดสำคัญ จุดสำคัญก็คือ ยุบรวมพรรคความหวังใหม่เข้าไปรวมกับพรรคไทยรักไทย จำได้ไหมครับสมัยนายกทักษิณ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากนั้นมาท่านวันมูฮัมหมัดนอมะทาก็เรียกกันสั้นๆวันนอ ก็คือเรียกชื่อท่านสั้นย่อๆวันมูฮัมหมัดชื่อก็คือวันมูฮัมหมัดนอ นามสกุลมะทาก็เลยเรียกกันว่าวันนอนะครับก็เป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ลืมตรงนี้ก็ต้องนึกออกนะครับ ว่าข้อตกลงนี้มันคืออะไร คือ สมมุตินะ สมมุติว่า รัฐบาลของก้าวไกลไปต่อไม่ได้เพราะนี่คือด่านแรกซึ่งมันยังไม่หินเท่าวันนี้ นะที่จะมีการโหวตเลือกประธานสภา โหวตเลือกประธานสภา สมมติว่ามันจบไปโดยวันท่านวันนอเป็นเดี๋ยวค่อยดูนะครับวันนี้ค่อยดูนะมันจะมีอะไรออกมาให้ดูเยอะแยะเลย เพราะเป็นการลงคะแนนลับ มันจะมีตัวเลขอะไรแปลกๆประหลาดประหลาดออกมาก็คอยดูกันแล้วกัน แต่วันต่อไปก็คือวันเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ง่ายครับ ผมยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่ง่าย เพราะสว ถ้าไม่ผ่านด่านนั้น เพื่อไทยเหมือนจะดูออก เพราะถ้าไม่ผ่านถ้าถ้าคุณพิธาไม่สามารถจะผ่านด่านนั้นไปได้ คือไม่ว่าจะเสนอกี่ครั้งก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ย มันจะกลับไปสู่ข้อตกลงที่บอกว่าถ้าเพื่อถ้าก้าวไกลตั้งไม่ได้ฉันตั้งนะ แล้วก้าวไกลก็ไม่หนีไปไหนนะ นั่นแหละครับเหมือนจะรู้ สมมุติตีต่างว่าตีต่างต่อไปอีกว่า ถ้าก้าวไกล เป็นประธานสภา ลองนึกภาพนะครับ ก้าวไกลเป็นประธานสภา คุณพิธาไม่ได้เป็นนายก อันนี้ผมตีต่างนะ แล้วพอเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลอะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อคนนั่งเป็นประธานคือคนของก้าวไกล นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ งานนี้ก็เรียกว่าเขาใช้คำว่าไงอ่ะ อ่า มันเหมือนกับว่า เพื่อไทยขาดทุนนิดหน่อยแต่ก้าวไกล ยับเยิน ยับเยินจริงๆนี่ครับท่านฟังครับ อ่าวันนี้หนังสือพิมพ์แนวหน้าพาดหัวบอกว่า ด้อมส้มระงม เช็คเสียงกองเชียร์ก้าวไกล ถอยประธานสภาแล้วไงต่อถ้าพิธาไม่ผ่านด่านนายก ในเพจบนเพจพรรคก้าวไกลนะ Move Forward Party ซึ่งได้โพสต์สี่ข้อตกลงร่วมกันของพรรค ก้าวไกลและเพื่อไทยนั้นนะที่ผมอ่านได้ฟังเมื่อกี้ นะขออนุญาตก้มหน้าก้มตาอ่านนะนะมีบรรดากองเชียร์เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากครับ ส่วนหนึ่งก็จะเห็นด้วยกับการหาทางออกร่วมกันได้ แม้จะต้องเสียประธานสภาไปก็ตาม เนื่องจากบอกว่าปัญหาปากท้องของชาวบ้านมันรออยู่นะ เอาไว้เลือกตั้งครั้งหน้าต้องแลนสไลด์ไม่จำเป็นต้องมีพรรคร่วมอีกเดี๋ยวคราวหน้าเอากันใหม่ เราเอาให้แลนสไลด์เลยจริงๆคราวนี้เขาไม่ได้จะแลนสไลด์ก้าวไกลเขาตั้งใจจะแลนสไลด์ เพื่อไทยแต่มันหลุดมาที่ก้าวไกลเนี่ยครับ มีบางคนบอกงี้ครับ ไม่เห็นด้วย ตัวเองได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งไปยอมตามเกมเพื่อไทยทำไม บางคนฟันธงเลยบอกก้าวไกลไม่ได้ประธานสภา ไม่ได้นายก วงเล็บไม่ผ่านด่านสวพิธาเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านนายกคนต่อไปคือประวิตรจบแยกย้ายนี่ อีกคนนึงอันนี้อันนี้น่าคิดมากครับก็บอกมันเหลี่ยมต่ออีกแน่นอน หมายถึงใครก็เดาถูกนะมันเหลี่ยมต่ออีกแน่นอนรับประกันได้เลยครับ คนนี้สิครับเห็นภาพเลยบอกอยากเป็นรัฐบาลจนต้องยอมเสียตำแหน่งนี้ไปจริงๆเหรอ คิดหรอ เดี๋ยวนี้เขาต้องรอ อยากเป็นรัฐบาลจนต้องยอมเสียตำแหน่งนี้ไปจริงๆหรอ คิดหรอว่าจะได้ตำแหน่งนายก เจ็บนะครับในฐานะคนลงคะแนนให้ก้าวไกล ตำแหน่งนี้ควรเป็นของพรรคอันดับหนึ่งทำลายความชอบธรรมทางการเมือง นี่ อีกคนบอกเตรียมตัวรอประเด็นต่อไปอุปสรรครอบด้านจริงๆอีกคนบอกประเด็นต่อไปถ้ากกก็คือก้าวไกลนะเสนอชื่อพิธาเป็นนายกแล้วไม่ผ่านล่ะแล้วไงต่อ ถ้าเพื่อไทยจะมาสานต่อ แล้วกองเชียร์ด้อมส้มเขาจะเข้าใจไหม ไปเคลียร์กองเชียร์แต่ละฝั่งให้เข้าใจด้วยเดี๋ยวทัวร์ไม่รู้อิโนอิเนจะลงนะ นี่ ท่านฟังครับนี่คือเสียงของคนส่วนหนึ่งแต่มันสะท้อนในภาพให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกของกองเชียร์ของพรรคก้าวไกล เฮ้ย เมื่อวานนี้ยังตะโกนอยู่เลย นายกต้องพิธาประธานสภาต้องของก้าวไกลวันนี้ตำแหน่งประธานสภาไปแล้ว อยากจะร้องเพลงเนี่ยมาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร จำได้ไหมเพลงของ อินคาใช่ไหม วรรคสุดท้ายก็คือ ฉันมันแค่ทางผ่าน นั่นแหละครับมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่ท่านฟังครับ ท่านชวนบอกท่านวันนอร์เหมาะนั่งเป็นประธานสภาแต่ว่าส่วนตัวในเชียร์ เชียร์หมอชลน่านที่เตรียมตัวมาสี่ปีแล้วท่านชวนว่างั้นนะ อ่า ท่านฟังครับ วันนี้ประวัติท่านวันนอร์จะถูกเอามาเปิดมามาเผยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านวันนอร์นี่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปพักด้วยนะ ท่านนะครับ อ่ะคราวนี้ มันจะมีการเลือกประธานสภา เมื่อวานนี้ครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์รองผบชนปฏิบัติราชการแทนผบชน มีคำสั่ง นะ เรื่อง ให้ใช้สถานที่ควบคุม ห้องขังอะ ของสน.ทุ่งสองห้องสน.ฉลองกรุงสน.จระเข้น้อยเป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเฉพาะคราว โดยมีใจความสรุปว่า ตามสถานการณ์ด้านการข่าวปรากฏข้อมูลอันน่าเชื่อถือได้ว่า ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีความเห็นต่างทางการเมืองและกลุ่มแนวร่วมอื่นๆนัดรวมกลุ่มจัดกิจกรรมชุมนุมภายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีลักษณะของการที่จะใช้ความรุนแรง ไม่ปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น โดยสรุปนะ ให้เพื่อที่จะควบคุมกรณีที่มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาเป็นจำนวนมากหรืออาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย หรือเกิดอันตรายประการอื่น จึงให้ใช้สถานที่ควบคุมของสน.ทุ่งสองห้อง สน.ฉลองกรุงสน.จระเข้น้อย เป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเป็นการเฉพาะคราว ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ ก็คือล้างห้องรอ แต่ไม่ได้ซื้อโอเลี้ยงข้าวผัดรอนะครับ จบ ผมเหลือเวลาสัก สองสาม นาที อ่า ขออภัยจริงๆวันนี้ผมผมรีบมากเป็นภารกิจสำคัญ นัดสาวยังไม่สำคัญเท่านี้เลย นี่คือการนัดหมอครับ หมอบอกเจ็ดก็ต้องเจ็ด แปดก็ต้องแปด หมอนี่สำคัญกว่าสาว อ่าเอาเรื่องนี้หน่อย เรื่องของ อ้อ เรื่องคุณพิธานะครับยังมีด่านอีกเยอะแต่เรื่องนี้บางคนมองเป็นเรื่องไร้สาระผมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน ดูวอลเลย์บอลเป็นเหตุเรืองไกรร้องกกต.เอาผิดพิธากระทำขัดรัฐธรรมนูญจะทำให้สิ้นสมาชิกภาพสส ร้องต่อครับ คุณเรืองไกรในปกติแกร้องดีนะบางเรื่องแต่เรื่องนี้ผมดูแบบเหมือน เหมือนหาเหตุหรือเปล่า ก็ก็ไม่รู้ละแกก็วางแกไป อีกเรื่องนึงที่ผมพาดหัวไปแล้วต้องต้องเล่านะครับก็คือเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรี เมื่อวานนี้คุณอนุชาบุรพชัยศรีซึ่งเป็น รองเลขานายกฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษก ประจำสำนักนายกบอกว่าพลเอกประยุทธ์ ยินดีที่ได้ทราบว่า ได้ทราบว่า สิบสาม มหาวิทยาลัยของไทย ได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ มหาวิทยาลัยในโลกนี้มีเท่าไหร่ โอ้โหผมว่าเป็น หลายหมื่น นะครับในหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ เรามีมหาวิทยาลัยเยอะแยะมากมาย ทั้งของของเอกชนทั้งของอะไรเนี่ยนะครับแต่ของประเทศไทยได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลก จากรายงานการจัดอันดับ นะครับของสถาบันชั้นนำระดับโลกด้านการวิเคราะห์สถาบันอุดมศึกษามีที่ไหนบ้างครับ ไม่ต้องเอารายละเอียดนะเวลาจะหมดแล้ว สิบสามแห่งปรากฏว่าได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นี่นายกบอกยินดีกับชื่อเสียงและก็การพัฒนาสถาบัน เราเนี่ยมีจุดขายเยอะประเทศไทยเนี่ยครับแหล่งท่องเที่ยว แล้วในสถาบันการศึกษาของไทยนี่ก็มีนักศึกษาต่างประเทศเขานิยมมาเรียนนะครับถ้ามีคิดถึงว่าต้องไปชุบตัวเมืองนอกก็เรียนสถาบันบ้านเรานี่แหละครับ ขออีกเรื่องครับเป็นเรื่องที่ อ๋อเขาเตือนแล้วหกโมงยี่สิบห้าแล้วอ่ะขออีกหนึ่งนาที สมยศสวนบิ๊กป้อมยันตนเองมีศักดิ์ศรีคือเรื่องที่คุณ ลุงป้อม เหมือนกับบีบบีบว่าให้สมยศลาออกอันนี้ผมไม่ต้องเล่าย้อนแล้วนะเสียเวลา ท่านสมยศบอก ตัวท่านเองก็เป็นคนมีศักดิ์ศรี ยศเดิมก็ถึงพลตำรวจเอกคือเหมือนจะเทียบบอกว่าคุณพลเอกผมก็พลตำรวจเอกอะ แทนที่จะเรียกมาคุยกลับไปประจานไม่เรียกมาคุย แต่ยังไงก็ตามจะไม่ทำร้ายฟุตบอลไทยและข่าวสุดท้ายที่จะคุยกันเช้าวันนี้ครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นข่าวแล้วครับนี่คือที่มาที่ไปของ สาเหตุการจำคุกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี จำคุกประสิทธิ์เจียวกก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี ปรับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านร่วมกับอีกสองบริษัท ร่วม คือหลอกลงทุนซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนม จำคุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีแต่ว่ากฎหมายมันให้จำคุกได้แค่ยี่สิบปี เอาเถอะครับ สองเดือนก็แย่แล้วมลทิน มาแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆผมจบตรงนี้เลยเพราะว่า บอกแล้วว่าผมมีธุระสำคัญจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเต็มๆเวลาวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอบคุณทุกสถานีขอบคุณผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกแห่งนะครับ ได้เวลาครับเดี๋ยวสถานีต่างๆ ไม่ต้องรีบรีบด่วนนะครับเดี๋ยวคุณหนูนาจะช่วยเปิดเพลงให้ แล้วก็ถ่ายทอดข่าวจากวิทยุประเทศไทย ไปจนเสร็จสิ้นขอบคุณคุณหนูนาด้วย วันนี้ ลาไปก่อนพรุ่งนี้หกโมงเช้าเจอกันใหม่ กลุ่มสื่อกลางและผม Taweep Kwanburee สวัสดีครับ